สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคอ่ะสวัสดีค่ะคุณดาราทั้งสองคนสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เป็นเกียรติมากเลยได้กลับมาสัมภาษณ์กันอีกครั้ง
ครับผม อันนี้มางาน
แนะนำ ตัวแบบเป็น feel แบบไอดอลได้ไหมคะ
ไอ้อุ้ยงานนี้ไอดอลเขาเยอะมากเลยนะ
ลองแนะนำตัวดู
สวัสดีครับผม มาภากินครับ
พี่โอ
อ่ะ
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
สวัสดีครับผมโอลิปกรณ์ครับ
อะไรอ่ะ
ไม่
อ๋อ
ความหล่อไงความหล่อ
หางโห่ไง
อ่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เดินทางมาแบบครึ่งแล้วเนาะ
ตอนนี้ถึง EP 7 แล้วครับ EP วันศุกร์นี้ EP 8 ครับผมก็เป็น เขาเรียกว่ากระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีแล้วก็ทุกคนก็ชื่นชอบตัวละครของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นด้วย
เรื่องราวมันก็เริ่มดูแบบชวนลุ้นไปเรื่อย
เข้ม ใช่แล้วเข้าถึงเส้นเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครเจกับซองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นๆก็เริ่มที่จะแบบมีขี้คายทั้งกั๊กกับยาดาก็เริ่มแบบขี้คายแล้วด้วยครับผม
ใช่
หลายหลายหลายคนก็คือลุ้นว่าเมื่อไหร่จะบอก
บอกชอบ
สารภาพสักทีแต่ว่าพอบอกไปแล้วเป็นไงบ้างคะตัวละครรู้สึกโล่งไหม
เมาอะดิตอนที่บอกไปอ่ะก็ยังนับได้ไหมว่าเป็นแบบว่าสารภาพจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเราแบบสติสัมปชัญญะไม่ 100% ไง
ผมว่าก็ได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าคนเมาอ่ะชอบพูดความในใจ
คนเมาอาจจะกล้าทำในสิ่งที่ตอนเมาไม่กล้าทำแล้วกัน
ตอนไม่เมาไม่กล้าทำ
ไอ้ตอนไม่เมาไม่กล้าทำ
แล้วได้เห็นกระแสจากแฟนๆบ้างไหมคะที่แบบเขาเข้าไปดูแล้วเข้าไปแบบแซวเราอะไรอย่างเงี้ย
ดูแต่ว่าต้องเสียเวลาดูหน่อยเพราะว่า inter fan เยอะ ต้องเสียเวลาผมว่า cap แล้ว <laughs> ผมก็ต้องไปแปลอีกรอบนึงอะไรเงี้ยเขาก็ชื่นชอบนะแบบว่าชอบทั้ง mood เรื่องที่มันเป็นโรแมนติกที่เป็นแบบ comedy น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่ เราปากแข็งแล้วเขาบอกเอ้ยทำไมไม่ยอมรับสักทีสมน้ำหน้าโดนแย่งแล้วอะไรเงี้ยมี
โอ้คะเป็นฝ่ายที่ถูกแบบคนตามจีบอย่างเงี้ยเนื้อหอมอะเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็เอาจริงๆผมรู้สึกว่า มันก็คือความน่ารักของการโดนจีบนั่นแหละมันด้วยความใหม่ของซองเองที่ชีวิตเนี้ยยังไม่เคย มีแฟนมาก่อนยังไม่เปิดใจให้เรื่องความรักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน เป็น part หนึ่งของการที่แบบคนหนึ่งอาจจะเริ่มเปิดใจเพราะว่าหนึ่งมันคือมันเป็นความใหม่มันมีทั้งความตื่นเต้นสองมันมีทั้งความกลัวกลัวเสียใจอะไรอย่างเงี้ยสามคือมันเลือกไม่ถูกเพราะว่ามีคนมาจีบพร้อมกัน
อืม สวยจัดไง
จ้า สู้อ่ะวันนี้ตอนนี้แน่นอนว่า ทั้งคู่ได้ดูอยู่แล้วแหละ
ครับ
ครับ
มีประทับใจซีนไหนตั้งแต่ซีนแรกจนถึงซีน
ทุกซีน
เอาจริงผมว่าเพิ่งดู EP ล่าสุดแล้วชอบซีนที่เมานะจริงซีนที่เมาก็เป็นซีนที่ผมรู้สึกว่ามันก็น่ารัก มันเหมือนแบบ เอาจริงมันธรรมชาติมากนะซีนนั้นอะซีนนั้นมันรู้สึกว่าเหมือนเราเล่นกันจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออเหมือนมาร์คโอมเล่นเอง
มันน่ารัก เออมันน่ารักดี
แต่เราก็แอบเปย์เขาอยู่เรื่อยๆเนาะในซีรีส์อ่ะ
รวยไง
พูดยากเนาะความรวยมันประจักษ์อะเนาะ
เออก็เป็นหมอฟันเจ้าของอพาร์ตเมนต์
เจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของมินิมาร์ทโอ้โห
มินิมาร์ท อยู่แล้ว
เหนื่อยไหมคะกับการเป็นท่านประธานในหลายๆอาชีพ
เอาอย่างนี้ต้องถามว่าการเป็นคนรวยเนี่ยอาจคุณมีความลำบากยังไงบ้างครับที่ต้องเล่นเป็นคนรวย
ก็เป็นสิ่งที่เราอิจฉามาตลอดชีวิต เราก็แค่ซึมซับสิ่งพวกนั้นมาแล้วก็นำมาเผยแพร่แค่นั้นเอง
เป็นยังไงบ้างพอได้เขาเรียกนะได้ทำในบทบาทที่รวย
ครับ เฮ้ยจริงอ่ะถ้าย้อนจริงๆอ่ะหลายๆเรื่องผมเป็นเล่นเป็นคนรวยนะ
ใช่
คือเล่นเป็นคนจนน้อยกว่าคนรวยคนรวยซะส่วนใหญ่คนจนมีแค่ เรื่องเดียวเรื่องเดียวด้วยซ้ำที่เคยเล่นเป็นคนจนแต่ที่เหลือเป็นคนรวยหมดเลย
เชื่อไหมคะว่าเขารวยในซีรีส์เชื่อไหมคะ
ซึ่ง
เชื่อครับเชื่อได้ปิดทิ้งเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโอมเองเนี่ยเล่นเป็นคนจนมาสองเรื่องติดแล้ว เอ
เออ
อ
มันอยู่ที่อันหน้า
มันอยู่ที่
มันอยู่ที่ <laughs>
มันอยู่ที่หน้าพูดอ้าวเวลาผู้กำกับเขาดูที่หน้าก่อนเฮ้ยหน้านี่ไอ้มาร์คนี่ดูเป็นคนรวยเนี่ยเล่นเป็นคนรวยเนี่ย
แต่จริงๆพอไปดูในซีรีส์เหมือนต้องกลับกันหรือเปล่าคะบทมันอาจจะกลับกันหรือเปล่า
กับการนี่คือยังไงนะครับ
คือ
เราต้องเป็นคนรวยไง
ถ้าในชีวิตจริงใช่ผมไม่เป็นคนจนนะครับเป็นคนรวยแต่ถ้าผู้กำกับเขาเลือกจากผมก็ไม่รู้ว่าจากสิ่งไหนอะไรเงี้ยแต่ผมก็ส่วนมากก็เป็นคนรวยอ่ะ
ไม่ผมว่าถ้าซองอะเป็นคนรวยในเรื่องมันจะดูไม่น่ารักไง
อ่า
จะดูไม่น่าเอ็นดู
มันจะดูเป็นคนรวยขี้วีนอะไรอย่างเงี้ย
คนรวยขี้วี
ฝืนนะฝืนมาเราต้องสลับกันน่ะ
ไม่ฝืนเพราะว่า
แต่หน้าเราฝืนอยู่นะ
อาจจะเป็นสิ่งที่อนาคตอาจจะต้องเป็น
ซ้อมไว้ก่อน
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
ซ้อมไว้ก่อน
เดี๋ยววันหนึ่งรวยขึ้นมาเมื่อไหร่จะได้ไม่เขิน
ตั้งแต่พอเล่นเรื่องนี้มีคนทักไหมว่าเราได้
ฮะ
มีคนทักว่าเออดูราศีมันได้
คนทักหมดเลยว่า ได้ที่เป็นคนแปลกๆแต่ไม่เคยเห็นทักว่าได้เป็นหมอฟันได้เป็นคนรวยไม่มี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่พบกันครั้งแรกดูไม่รวยใช่ไหมคะดูสกปรก ได้
ดูไม่อาบน้ำเหรอครับ
เขาเรียกว่า
เป็นหนุ่มเซอร์แล้วกันใช้คำว่าหนุ่มเซอร์
ใบตองห่ออึ
ผ้าคีริ้วผ้า
ไม่ที่เรียกหอทองดีกว่าไหมคะ
ผมใบตองห่ออึ
กลิ่นมันมา ด้วยเคมีเคใจแฟนๆแบบ
ก็ คือผมว่าคิดว่าเขาชอบความที่แบบ ความธรรมชาติของเราสองคนแล้วกันคือพวกเรา <laughs> คือเราก็เป็น
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ของเราอย่างเงี้ย แล้วเหมือนทุกคนก็ชอบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่าแบบอาจหลายคนอาจจะบอกว่าเคมีผีผลักไหม
เออ
อะไรแบบนี้เคมีที่แบบไม่มีใครยอมใครเคมีลิ้นกับฟันอะไรอย่างนี้ ครับผม
จริงๆตอนนี้มาร์คเลิกกลัวโอมยัง
ผมไม่เคยกลัว
หน้าเขามันเคยกลัว
ผมใครบอกว่าผมกลัว
ตั้งแต่ฉันคุยกับเธอมาเธอไม่เป็นสไตล์แบบนี้แต่เมื่อไหร่ที่มีโอมอะ
เออเธอไม่เถียงกลับไง
อะไรนะ
เพราะโอมก็
โอ้ยเถียงกลับอะเถียงแต่บางทีมันกลับมา
แรงกว่าเดิม
มัน เข้ากระดองใจบางทีอะเพราะเราสู้ไม่อยากสู้เขาเรียกว่าแบบ
ให้เกียรติเหรอ
ไม่ต่อล้อต่อชนไอ้ต่อล้อต่อเถียงไง
อย่า
ไม่เพราะบอกโอมเคยพูดว่าผมเอาพี่มาร์คอยู่
เออ
จริงเหรอ
ใช่ถามมันดิ
ในรายการโอมมันก็พูดค่ะ
แล้วเอาอยู่ปะ
เอาตอนไหน
เอาอยู่ปะ
เอาตอนไหน
เอาจะต่อยกันยังไง
<laughs>
เอาอยู่ไหมล่ะ
เออ
ฮะ
จริงๆไม่งั้นถามโอมจริงๆเรารู้ไลฟ์สไตล์พี่มาร์คนะ
มีเขาก็มีช็อตจนผมอยู่เหมือนกัน บางช็อตก็มีก็อยู่เหมือนกัน
แต่ผมคิดว่าคือ <laughs> เราสองคนก็ไม่ได้กล้าพูดแรงกันมากขนาดเพราะว่ากลัวกระทบความสัมพันธ์ในชีวิตจริง
เออก็เป็นแบบหยอกล้อหอมปากหอมคอพอ
แต่มาร์คสะดุ้งไหมเวลาเขาพูดมาอย่างเขาพูดกับพี่อินเขายังทำมาแล้วนะ
เออกลัวไง คือกลัวถึงจุดนั้นไงเราอย่าไปสู้ถึงจุดนั้นเราต้องเบรกไว้ก่อนแบบ เราต้องยอมไว้ก่อนเพื่อเราจะไปถึงจุดพี่อิน
แสดงว่าโอมก็เป็น category เดียวกับมาร์คจูเนียร์มาร์คอะ ที่พูดมาแล้วดิ
อ๋อ ใช่พี่มาร์คก็เป็นเหมือนกันเนี่ยพี่
อ๋อ
ใช่
มาร์คก็ช็อต
ก็ดูจูพูดเหมือนเธอจูไม่กล้าเลย
เออใช่เหมือนกัน
อ้าวทำไมอยู่ดีกลัวกันวะ
นั่นน่ะดิ
สู้ทั้งค่ายแพ้อยู่แค่คนเดียว
ลมแชมป์ไง ลมแชมป์ลมแชมป์
ลมแชร์
อยากคุยอีกอ่ะต้องไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรองานจะเริ่มแล้วเหรอ ก็เดินไปสัมภาษณ์ไปแล้วก็ ขึ้นไปรับรางวัลด้วยกัน
เดี๋ยวขึ้นไปรับรางวัลก็ถือกล้องขึ้นไปได้เลยเอาไมค์ขึ้นไปด้วย
อ่าเอออ่ะ ฝากซีรีส์ฝากซีรีส์
ครับผมฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะครับ Sweet Tooth Good Dentist นะครับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำตอนนี้ถึง EP 7 แล้ววันศุกร์นี้ EP 8 แล้วนะครับผม
ครับผมรับชมได้ที่ช่อง GMM 15นะครับเวลา 20:30 นวันศุกร์นะครับผมและรับชมออนไลน์นะครับได้ที่ iQIYI Application และเว็บไซต์ iq.com ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
เสิร์ฟแบบนึงนะ
ได้เลยครับ
กลางเลยลูก
แม่เป้ยแม่เป้ย
มาร์คโอมก็พี่นิดนึงลูกหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ